สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมนะ นะครับผม วิดีโอนี้ก็อยู่กับเกม Construction Simulator สาม ครับผม นี่ ไป ท่านผู้ชม เดี๋ยววิดีโอนี้ผมมาแจกแมปนะผมนะ ผมมาแจกแมปนะ นี่ครับผม ผมมาแจกแมปนะครับผมนะ นี่แมปผมก็ประมาณนี้ครับผม เป็นแมปบ่อดินนะครับทุกคนนี่แมปบ่อดินนะ นี่ครับผม อันนี้เป็นแมปบ่อดินนะครับผมนะ เราสามารถขุดลงไปได้อีกอยู่นะครับผมนะ นี่ครับผม แมปก็ประมาณนี้นะครับผมนะ แมปก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมนะ แมปนี้ก็อาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่นะผม อืม แมป slope ก็อาจจะไม่นี่เท่าไหร่ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ แต่ว่าทางขึ้นนี่ใช้งานได้นะผมนะ ใช้งานได้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามให้หน่อยนะครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะผมนะ ในการทำแมปนะ ติดตามดูคลิปให้ผมจนจบหน่อยนะครับผม อันนี้คือทางอันนี้ใช้งานได้นะผมใช้งานได้นะทาง ทางเราใช้งานได้ครับผม แมปก็ไม่ใหญ่มากครับผม ขนาดกลางครับผม แมปขนาดกลางนะ รถดำขึ้นลงได้ปกติครับผม นี่ครับ เดินลงไปเลย พื้นบ่อก็อาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะผมนะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ครับผมใช้งานได้นะ รถลงรถดำวิ่งได้ครับผม แต่ว่าก็อาจจะเป็นตรงนี้แหละ เป็นตรงนี้นะครับ ที่อาจจะวิ่งไม่ได้นั่น เนี่ย ตรงนี้เนี่ย เพราะว่ามันต่างระดับกันเกินครับผม เดี๋ยวเราต้องลองแบบแรงๆ ไปเดี๋ยวผมพาลองเลย ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนะผมนะ ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนะครับทุกคน อันนี้ฉลอง หนึ่งพันเก้าสิบ sub ครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย sub มีมาอีกนะครับผมนะ ผมจะพา ผมจะมีมาให้ทุกคนเล่นอีกอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย sub นะผมนะ ก็ฝากกดติดตามไว้เลยครับผม มีมาแน่นอน นี้เดี๋ยวเราไปขุดตรงนู้น มุมนู้นนะครับผมนะ ไป เดินรถกันไปเลยครับผม หน่อยครับปึ๊บ โอ้โหอย่างแคบนะทุกคน น่าจะขุดได้อยู่นะ แต่ว่ามันแคบมากโอเค นี่ครับผมคือมันขุดลงได้อีกนะผมนะ ปึ๊บนี่ครับ ไป โอเค เดี๋ยวเรารถดำลงมาใส่ดินกันเลยนะผมนะ เดี๋ยวผมเอารถดำไปใส่ดิน เทสทางให้ทุกคนดูเลยนะถ้า เออมันยากหรือว่ามันไม่ได้เนี่ยผมแก้ทางให้ใหม่ครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้ save map นะผมนะ อ่านี่ครับผมบ่อดินอุ้ยลึกมาก ลึกมากแล้วก็ สวยนี่ระดับหนึ่งอ่า ไม่สวยมากไม่สวยมาก นี่ครับผม ปึ๊บ นี่บ่อดินเราก็อุ้ยใช้งานได้ครับทุกคน ก็อาจจะขรุขระหน่อยนะผมนะชนชนชนเออถอยไป ถอยไปครับผมปึ๊บ โอเค นี่ครับผมคือมัน มันขุดได้ครับผมมันขุดได้เลยนะ แบบโอเคเลยนะครับผมนะ นี่ คือแมปนี้คือโอเคสวยงามเลยนะครับทุกคนนี่ ผมมองว่ามันสวยงามนะครับลงชั้นสองแล้วนะผมนี่อ๋อเฮ้ยขุดชั้นสองเสร็จแล้วลงชั้นสามนะผมนะ นี่ครับผมขุดลงชั้นสามนะ คือมันสามารถขุดเล่นได้เรื่อยๆครับผม ไม่มีรหัสนะผมนะลิงก์ของผมไม่มีรหัสนะแต่ก็ฝากท่านผู้ชมดูคลิปให้ผมจนจบหน่อยนะผมนะ จะได้มีกำลังใจนะผมนะ มาเอาแต่ลิงก์นี่ไม่เอานะผมนะ ไม่ไหวนะครับผมถ้าทุกคนเข้ามาเอาแต่ลิงก์แล้วออกไปเนี่ย ผมก็โอ้ไม่ไหวเหมือนกันนะ ไป โอเคเดี๋ยวเราจอดรถแล้วไปลองทางกัน นี่เดี๋ยวเราไปลองทางกันครับผม ปึ๊บโอ้โหอย่างแรง ตัวแรงของเราเลยนะนี่ทุกคน อุ้ยอุ้ย นี่คือเราไม่ต้องเร่งมากครับผมไม่ต้องเร่งมาก ถอยถอยอีกนิดนึงโอเคเดินหน้าครับผม เพราะว่าเมื่อกี้ผมเลี้ยวไม่ ไม่พ้นนะครับผมนะ เดินหน้าเดินหน้าลูกพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ดินมันหนักครับผมดินมันหนักนี่ คือมันขึ้นได้สบายสบายอยู่แล้วทุกคนเพราะว่าแมปไม่ได้ชันมากครับผม นี่ครับผมปึ๊บ ว้า วัยรุ่นโอ้ย ดินก็อาจจะเละทางเขาหน่อยนะผมนะไป เราก็จะไม่ดำตรงนี้ครับผมมาเทตรงนี้นะ นี่ครับผม เขาให้เรามาเทตรงนี้หนึ่งรถนะครับผมนะ ถอยเข้าไปเดี๋ยวลูกพี่ โอเค ปึ๊บ นี่ครับผมเทไปหนึ่งรถโอเคขอบคุณครับ ไปครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมนะสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับผมผมแจกนะครับผมนะผมแจกแมปนะ ไป